จะต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าไปอีกนานเท่าไหร่
คือส่วนแรกเราทราบกันดีว่าเราแนะนำให้ใช้หน้ากากอนามัยเวลาที่เราไม่สบาย โดยเฉพาะมีอาการไอจาม อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องคงอยู่ตลอดไป ส่วนที่สองคือว่าในสถานการณ์โควิดตอนนี้มันแพร่ระบาดทางการไอจาม หรือตัวละอองที่ออกมากับน้ำลาย สถานการณ์การระบาดตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจำนวนผู้ป่วยหมดไปหรือยัง โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีอาการงั้นการไปในพื้นที่ชุมชนหรือในที่สาธารณะคงยังต้องใส่ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าในที่สุดมันเป็นกลุ่มโรคที่มีวัคซีนที่ป้องกันได้ มันก็จะกลับไปหลักการเบื้องต้นที่ว่าเฉพาะคนที่มีอาการที่จะใช้หน้ากากทุกคนก็ไม่ต้องใส่ ซึ่งเราก็รออยู่ว่าตอนนี้สถานการณ์ corona viris สิบเก้า เนี่ยว่าถ้าสถานการณ์มันปรับตัวเองไปเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว หรือมีวัคซีนแล้วก็จะไปหลักการที่ว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ